ผ้ากฐินก็มา
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับ
ความสง่างาม สนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องครับเอา
ก็ขอฝากนะครับกรรมการอบต
ตามสถานการณ์ตามเวลาที่เคยอัปเดตให้พี่น้องได้รับได้ชมกันครับพี่น้องครับ
ได้ดูแลธงชัยด้วย เผื่อธงชัยมีอะไรดีๆเราก็เก็บลงมาจะเป็นนะครับ
ป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
เรามีธงชัยธงผ้าดีๆสวยๆงามๆฝากท่านผู้ใหญ่บ้านดูแล
พาพี่น้องมาอัปเดตเวทีสาวน้อยมาอัปเดตบริเวณงานแสดงครับมื้อนี้ครับเป็นยังไงเนาะครับพี่น้องครับเอา
ธงชัย นะครับ เอามาเก็บมาเมี่ยนให้มันเรียบร้อยครับ
เนี่ยว่าเวทีสิแล้วเหรอตัวนี่
เพราะตอนเย็นนี้ นะครับ คนมาบุญก็มากมาย
พ่อใหญ่โก้
คนมาชมหมอลำก็เยอะแยะนะครับ
นอนตื่นขึ้น ครับพามาเบิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
คนที่มาเอาบาปก็มีนะครับ บางคนเขาไม่รู้จักบุญจากบาปนะครับ
นี่ครับ
ก็ขออนุโมทนาขอบคุณ
เอา สาดเสื้อบ่ต้องเว้าถึงครับพี่น้องครับอาญะแล้ว
บ้านหนองดุมนะครับบ้านหนองดุม ได้มาร่วมทำบุญหนึ่งพันบาท กำนันตำบลโจดม่วง
สาดเสื้อเตรียมแล้ว
สามร้อยแปดสิบบาท คุณพจมาน เหมือนชิดสายอุบลราชธานีหกร้อยบาท
นี่พี่น้องสาดเสื้อสถานที่จำกัดครับพี่น้องครับ
คุณครูสุกี ประงาม ชนะงามหนึ่งพันห้าสิบบาท คุณพรพันธ์อาจหาร
สาดเสื้อ
คุณจิราวัฒน์บุญเทียนหนึ่งพันบาทนะครับ ขออนุโมทนา คุณพรเทพคุณนัท
ยายแล้วนางยิ้มเปื่อยๆอยู่
วรา บุญพา
นางยิ้มเปื่อยๆจองสาดจองที
นางสาวจินตลา บุญทองห้าร้อยบาท คุณครูประสิทธิ์แหวนหล่อ
แหม
คุณครูบุญถิ่นแหวนหล่อ
เอา
นะครับหนึ่งพันบาท ท่านผู้ใหญ่ หัวหัว
นี่มองผม มองผมยืนนี่พี่น้องกลางเวกลางกลางเวทีเด้นี่ครับ
นะครับ สองร้อยบาทบ้านหนองกก สามร้อยบาท
กลางเวทีนี่ครับมองผมยืนนี่ครับผมนี่
ร้านค้า บ้านนำโดยคุณพ่อครูสุนทร
จากหน้าเวทีมาหาผม บ่น่า
ทวีพงศ์ห้าร้อยสี่สิบบาท
ฮอดตู้ลำโพงบ่น่าเกินสามสิบ
คุณวัชระยนต์
ประมาณสามสิบเมตรครับ
พันห้าสิบบาท
ครับมึงนี้ครับ
พี่น้องบ้านหนองกกหมู่ที่เก้า
นี่ครับ
สองร้อยบาท ร้านสุธรรมห้าร้อยสี่สิบบาท
นี่คือหน้าเวทีครับสามสิบเมตรครับ ทางนู้นก็เป็นพระ
คุณครูเทิดศักดิ์คุณวราพร
ครับผม
นินขุนทศจากโคราช 3,099 บาทนะครับขออนุโมทนาพระครูวิชัย ธรรมธาดา นะครับ วัดบ้าน วัดบ้านนนสูงนะครับ 1,340 บาท แม่เสริม วสันชัย
มิก
จารุวรรณ
นี่ครับห่านมิกห่านมิก
บุญอเนก บุญยงอุ่นใจ 400 บาท
ห่านมิก
มหาชัยค้าไม้ 2,590 บาท
ภูมิทัศน์
เจ้าอาวาสวัดสว่างแป้น
ภูมิภาพก็สิบัง ก็สิบัง
500 บาท
นี่ครับก็สิบังบังแหน่จักหน่อยครับ
ท่านพระครูพิชัยธรรมธาดา
บังบังจักหน่ อยครับ
พระครูรัตนจันทาภรณ์วัดพระธาตุกู่แก้ว
เพิ่นบ่ได้
หนึ่งพันบาท คุณสุวิทย์ทีฆสุข
เพิ่น บ่ได้เอียงเวทีมาด้านนี้เนาะ
รองประธานองค์การบริหารส่วนตำบลสามร้อยบาท
ครับ ด้านนี้ก็จะเบิ่งด้านอยากเบิ่งสีข้างๆเอาครับเด้ออาจารย์
นางสาวรัตนาพรคำแก้ว ร้อยเอกธีรัตน์รัตนวิชัยหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสองบาท
อืม
ครับก็ขออนุโมทนากับคณะต่อไปนะครับ
เอา เป็นกฐินครับงานกฐิน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอราษีไศลร่วมทำบุญหนึ่งพันบาท พระธิการสำลีจิตตปุญโญห้าร้อยบาท พระครูสิริบุญญกิจเจ้าคณะอำเภอศิลาลาดห้าร้อยบาท พระครูพิบูลธรรมมาภิรัตน์เจ้าวาดวัดใต้เมืองคงสองพันห้าร้อยบาท ต้นดอกและเงินวัดหนองจอกตำบลหนองบัวดงอำเภอศิลาลาดศรีสะเกษ
ศาลาโอ้ใหญ่แรง
หนึ่งหมื่นบาทถ้วนนะครับ และรอบที่สองได้นำมาต่อยอดองค์มากฐินอีกสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาท อันนี้คือคณะวัดหนองจอกอำเภอศิลาลาดนะครับ
นี่ครับ โดยประมาณเนาะเบิดเบิดเลยครับสุดแล้วครับตรงนี้
รุงปวินสสพองศรีแซ่จึง
นี่ครับ เอา
หนึ่งพันบาทนะครับคุณอินตาธรรมรัตน์คุณสาวิ
ก็พอได้อยู่พี่น้องเอา พอได้อยู่
วัดจิตจำนง
พื้นที่มีจำกัดเนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งพันหกสิบบาท คุณอาทิตย์ทองมีวิรุณพันธ์
พื้นที่มีจำกัด
หนึ่งร้อยบาท คุณวาทิน
แต่งานนี้เพิ่นขายบัตรจักบาทหรืองานฟรี
ขออนุโมทนาคุณวนิดาสุขบงกฎจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
120 เนาะ บัตร120 บาทพี่น้อง
ได้นำปัจจัยมาสมทบในการจัดงานยกช่อฟ้าทอดกฐิน เป็นจำนวนเงิน 33,770 บาท
บัตร 120 บาท
สาธุมอบให้กับท่านผู้ใหญ่เลยนะครับอ่าให้ท่านผู้ใหญ่เลยนะครับ หรือเราจะถวายพร้อมกัน เราจะถวายพร้อมกันอีกสักครู่ครับ อีกสักครู่ ขออนุโมทนาจากคณะเดียวกันเนาะครับจ้า
จองสาดจองเสือบาด
ขออนุโมทนาครอบครัว
กระถาง กระถางต้นไม้ที่แรกผมก็ว่า
คุณ วนิดาสุขบงกฎ
เพิ่นปลูกบ่บ่ได้แท้เพิ่นยกกระถางมา ยกกระถางมาทับสาดไว้พี่น้อง
ครับ ครับ พร้อมกับคุณครู
ครับทีมงานกำลัง
จ้า
ลงไฟครับพี่น้องครับกำลังลงไฟ
จ้าจ้า ขอบคุณคณะของคุณครูบรรเย็น
ยอด สุดยอด
ครับผม
รักษาชนและเพื่อนๆ
ลูกศิษย์อาจารย์สมภพ
ครับผม
คุณครูวัน วันวรางศรีนวลจันทร์และเพื่อนๆ วันนี้ท่านได้นำปัจจัยมาสมทบในการจัดงาน 36,000 บาท คณะกรรมการทายกทายิกา วัดน้ำอ้อมน้อย ขออนุโมทนาขอบคุณญาติธรรมสายบุญ
เกือบลงบ่ได้ตัวนี้รถลำโพงนี่ติดต้นไม้
จากทั่วทุกสารทิศ นะครับ ที่ได้นำต้นเงิน
ต้นไม้เด้อครับพี่น้องอยู่ข้างนี่ครับต้นไม้
ต้นพระป่า ต้นกฐิน มาร่วมทำบุญในวันนี้ อีกไม่นาน
สุดเลยครับ
เราจะเริ่ม
เบิด
ถวาย
สุดที่เบิดทีเลย
ต้นดอกไม้เงินนะครับ เราจะถวายบริวารกฐินในวันนี้ ส่วนองค์กฐินเราจะถวายในพรุ่งนี้นะครับ
เอียงก็บ่ได้ครับเอียงเวทีก็ลงบ่ได้
ขอถือโอกาสเรียนเชิญท่าน สาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับ
คันเอียงเข้าศาลานี่เวทีลงบ่ได้เลยครับ
เมื่อได้ยินได้ฟังเสียงนี้แล้ว ขอเรียนเชิญมาร่วมนะครับ มาร่วมอนุโมทนานะครับ ต่อยอดกฐินนะครับ ร่วมยกช่อฟ้าด้วยกัน ที่วัดของพวกเราจัดงานสามวันห้าวันห้าคืน ผ่านมาแล้วด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย วันนี้มีสาวน้อยๆนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาให้พวกเราได้ชมได้ฟังกันนะครับ ถือว่า ที่พวกเรานะครับ รอคอยก็คือหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ได้จัดสรรเวลาให้พวกเราในวันนี้นะครับ เราได้ตระเตรียมงานเป็นระยะเวลาแรมเดือนนะครับแรมปี
อืมครับผมเอาฟังผู้บรรยายเพิ่นเว้าแรมเดือนแรมปี
นะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ ด้วยความสมัครสมานสามัคคีของลูกหลานพี่น้องชาวบ้านชาวคุ้มชุมชนนะครับทั้งสองหมู่บ้าน
ครับพี่น้องเอาอัปเดตสถานการณ์ครับป๋าโก้สุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับ
ต่างร่วมแรงแข็งขัน ให้ความรักสมัครสมานสามัคคีนะครับเราจึงมีวันนี้
ตอนนี้หาโมงกว่าๆครับผม กำลังจะเรียบร้อยแล้วครับ ผมเอาขอบคุณทุกการติดตามครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับ
นะครับขอขอบคุณ นะครับ คุณครูบานเย็น
สวัสดีคร
รักษาชนัคุณครู.
บ